สาม สิ่งที่ต้องเจอในคณะอาชญาวิทยา หนึ่ง อาจารย์ใหญ่ คณะเราจะได้เรียนกับอาจารย์ใหญ่ทั้งแบบเป็นร่างและกระดูกจริงๆในวิชาอนาโตมีตอนปีหนึ่ง หรือแบบโมเดลพวกเราก็ได้เรียนเหมือนกัน แต่ในส่วนที่เป็นร่างอาจารย์ใหญ่เราไม่สามารถเอามาเผยแพร่ได้นะคะ สอง ภาพบาดแผลหรือเคสต่างๆ ส่วนมากจะเจอในวิชานิติเวชซึ่งเป็นวิชาเลือก แต่ในวิชาหลักบางตัวก็สามารถเจอภาพพวกนี้ได้ ส่วนตัวเรารู้สึกว่าถ้าเลือกจะมาเรียนคณะนี้แล้วยังไงก็ต้องเตรียมใจเผื่อเจอเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแหละ ใครที่อยากรู้ว่าตัวเองจะไหวไหม ลองไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ศิริราชโซนนิติเวชดูก่อนก็ได้ นั่นคือตัวอย่างสิ่งที่จะเจอในคลาส ในส่วนที่เห็นในวิดีโอเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะ soft สุดแล้ว เพราะว่าเนื้อหาหลังจากนี้คือ อื้อหือ อิ่มข้าวกันเลยทีเดียว สาม เจอนิชา หยอก เจอแลบค่ะ เป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นจริงๆ เราถามคนที่จบสายวิทย์มาเขาบอกว่าค่อนข้างจะชิล เพราะว่าเคยทำมาตอนมัธยมแล้ว แต่เราเนี่ยจบสายศิลป์ ก็มีแอบกรีดร้องในใจบ้าง แต่ว่าอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยน่ารักมากช่วยกันสุดๆ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเรียนบรรยากาศจริงแบบพวกเราเนี่ย ตอนนี้ม.รังสิตเปิดรับนักศึกษาปี หกเจ็ด แล้ว มาเป็นทีมโคนันด้วยกันนะคะ